สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีช่วงเช้าๆของวันหยุดครับผมพี่น้องวันเสาร์ ก็ สิพาไปหาพ่อแถวครับไปแก้แค้นมื้อนั่นแหละฝนตกค่ำครับผมพี่น้อง ใส่นกขึ้นแล้วก็ฝนตกค่ำได้บ่ได้ต่อ มื้อนี้ก็ว่าสิ ลอง นัดกับพ่อแถวก่อนลองออกอีกรอบนึงครับผมสิเป็นจังไดสภาพอากาศดีอยู่ครับมื้อนี้แดด เมฆบ่มีเลย ไปครับไปพูดละครับไปพ้อกันอยู่บ้านพ่อแถวแล้วครับผมไปหาพ่อแถวครับผม เดินทางมาฮอดบ้านพ่อแถวแล้วครับผม แต่พ่อแถวยังอยู่ในบ้านอยู่ครับผมยังวอเพิ่นสงสัยกินข้าวอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ครับพะเนียดพ่อแถวครับผมเพิ่นแซมสไตล์การแซมของพ่อแถวพี่น้อง นี่ครับผมสไตล์การแซมพะเนียด อ่าพ่อแถวสิปิดเบิดเลยเด้อครับพี่น้องข้างหน้านี่ปิดเบิดเลยครับผม บ่มีจงปองจงหยังเลย ก็บ่รู้ว่าเพิ่น แซมจังไดเนาะครับนะผมนี่ครับสไตล์การแซมของเพิ่นเพิ่นสิปิดเบิดเลยครับผมซ้ำกันเบิดกับหน้าหลัง เดี๋ยวพอแถวมาเดี๋ยวผมสิลองถามเบิ่งครับผมว่า มันมีเทคนิคหยังบ่ในการแซมเนาะครับเนาะสงสัยอยู่ในบ้านนี่ครับกินข้าวอยู่ พ่อแถวครับพ่อแถวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณนะครับมาแล้ว ไอ้ผมถามนะพ่อ
ว่า
ไอ้ไอ้แซมพะเนี่ยนี่พ่อมี เทคนิคบ่มีเคล็ดลับบ่จังไดบ่
บ่มีหยังดอกก็มี ก็มีเสละ ครับมันนี่เด็ดเด็ดปลายมันนี่ก็อยากบ่อยากเด็ดปานใดเลยนี่ มันบ่ค่อยเหยียบ
อ๋อ คันเด็ดไปสิบ่เหยียบ
ครับ
แล้วก็ได้นับงาบ่ได้นับก้านบ่
นับอยู่
นับอยู่ให้มันลงขี้
มันบ่ฉีกแล้วพอลงสิบหก
อ๋อให้ลงสิบหก
ครับมันอันนี้มันลงสิบหกพอหอยนี่
อืมเทคนิคของพ่อแถวก็คือให้นับให้มันลงสิบหกว่าซั่นครับพี่น้อง
อันห้อย <laughs> บ่บ่ได้นั่นดอกหมายถึงว่า บ่มันจำกัดว่าเป็นเทคนิค แบบ
อ่า
ห้อยห้อยมันเลย มาสำนีพอดีก็เลยเอาสำนีนะ
อ๋อ บ่ได้เกี่ยวกันเลย
กับบ่เกี่ยว
ครับผมอ๋อ
แต่ปกติเขาให้เสร็จเลยนี่
ขอให้เสียดเนาะให้มันให้มันตกขี้เนาะ
ครับ ครับให้มันตกืฉีก
อ มครับ ปกติแล้วก็ว่าให้มันตกขี้ก็สั่นพี่น้องให้มันตกขี้แล้วขี้อยู่คู่นี้ครับผม
เออ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าครับ
นี่ เออนี่มัน
ให้มันให้มันนับได้ขีกพอดี
มันยากเลยตาเด็ดพอเลยเด็ด
เออนี่ครับผมการสไตล์การแซมสิบ่เปิดหน้านะครับพี่น้อง สีสีสีปิดซ้ำกันเบิดครับทั้งหน้านี่ก็ปิดครับผม
เออ เอาก็อยากให้มันห่างกับปิดปิดใบนี่ออกจากหน่อย
เอ อครับผมสไตล์เพิ่นไปครับเอา
อ่ะเอาพอไปแต่งต่อกันยังได้ยังได้ว่าถ้าแล้ว
ครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวพุ่นละครับวันนี้ไปพ่อกันอยู่ไม้พุ่นละพ่อแถวสิพาไปไม้เก่าบ่คือจังใดครับไม้ฝนตกค่ำพุ่นละคือจังใด ค่อยว่ากันทีนึงครับผมให้เพิ่นแต่งของกัน
นั่นนะ ลงนั่น
อืม หอดไม้แล้วครับพี่น้อง ก็เป็นป่าทึบอยู่ครับผม นี่ครับ เป็นแถวเลาะๆสวนของสวนเอ่อยางพาราของพ่อแถวครับผม เพิ่นฟังไว้หลายปีแล้วล่ะตี้บอกเฮ้ยจังใด ก็ความเหนียวก็คงบ่ต้องพูดถึงแล้วครับพี่น้องก็สิเติบนึงอยู่ เพราะว่าพ่อแถวก็สิมา ใส่มาหยังอยู่เรื่อยๆอยู่ครับดอกครับ เป็นตัวไม้ของเพิ่นนี่ครับตัวนี้เสียงใหญ่
นั่นกัน
เสียงกลางไปใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่เอาเดี๋ยวผมหาหม่องใส่หม่องหยังเนาะครับเนาะค่อยมาลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังไดครับผม นี่ครับพ่อแถว แบกไม้สาวไปแล้ว ยังไม้สาวไม้ไผ่คือเก่าอยู่ครับผมสไตล์โบราณพี่น้อง
คุณการให้เว่าอยู่ แต่ว่าตากับตัวรอดนะพอพัฒนากับว่า
เอาคู่แล้วครับผมเอาลุ้นนำกันครับสิเป็นจังได ผมใส่เจ้า บิ๊กโจ๊กคู่นะครับพี่น้อง เจ้าบิ๊กโจ๊กขันขึ้นนกป่าคอยห่างออกห่างออกครับพี่น้องส่งสิบ่สู่ครับผม พอแถวยักไปทางใดครับผมเห็นแต่ย่างเข้าไปพี่ละ ยังบ่เห็นกันอยู่ ต้องผมตัวนี้ขันโยนแล้วครับผมเจ้าบิ๊กโจ๊ก นกป่าน่าจะเขาเจ้าบิ๊กโจ๊กครับผมพี่น้องได้ยินเสียงคู่ครับผม ตอนนี้กำลังอัดอยู่ แต่ผมมีเสียงนกป่านะครับเด้อแต่เสียงเจ้าบิ๊กโจ๊กครับเฮ็ดตัวนี้ น่าจะยังบ่รวมครับผมน่าจะมันเป็นป่าสูงป่าทึบครับพี่น้อง นกป่าเข้ามาได้ทุกทางครับผม น่าจะรวมยากอยู่ ผมใส่ต้นน้อยๆไว้กลางเดิน เอาได้ลุ้นแล้วครับผม นกป่าตัวไม้เข้ามาแล้วครับพี่น้อง ครับผม โอ้สภาพปวดแถวคนอยากได้ละแม่ ขัดแล้วหนุนขัดแล้วหนุนเนี่ยครับผมพี่น้อง เสียงกลางขึ้นครับผม เอาสิยอมลงเจ้า บิ๊กโจ๊กวะ นกป่ามาเถียงอ้อม เจ้าบิ๊กโจ๊กครับตอนแต่ว่ายังไม่มีตัวไหนยอมลงไป สู่ไปเถียงเลยแต่ยังต้องสู่ไปตีครับผมพี่น้อง นี่ครับอยู่นี่ก็มีนี่ก็มีครับ เจ้าบิ๊กโจ๊กนี่สุดแต่เสียแล้วครับตอนนี้จักคัดจักหนุนครับผม ปล่อยค่าลมเต็มที่แล้วยังไม่มีตัวใดเข้าไปไกลอยู่ นกป่าบ่ย่ำเขารวมครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองไปย้ายต้นเมืองครับผม ยายจะไปจูงไว้ใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง ก็ขันคือเก่าเหรอครับผม นี่ครับแต่ว่านกป่าก็ยังบ่เข้ามาคือเก่า พอแถวโทรมาแล้วครับผมว่าส่วนใหญ่แล้วครับผมพี่น้องก็จะได้เอาลงแล้วก็ย้ายหมองแล้วครับผม ตอนนี้ พอแถวว่านกเพิ่นบ่ขันครับผมนกอยู่ในป่า ก็เลยส่วนใหญ่ครับผมเอาเดี๋ยวผม มึงจังหน่อยครับพอแถวรอพอแถวมาแล้วก็เสียวนกลงแล้วก็ย้ายหมองครับพี่น้อง ย้ายหมองครับ พอแถวมาแล้ว เอาพอกันยังหมายไหมครับพี่น้องหอดไม้ ไม่ครับผมพี่น้องพูนพับพอแถวลงไปพุ่นเด้อ ผมอยู่ปากทางนี่ครับผมว่าสิล่องเบิ่งนี่จักปืดก่อนว่าซั่น นี่ครับ นี่เสียงนกขันอยู่ตัวนึงครับพี่น้อง เนี่ยว่าสิล่องเบิ่งจังนี่จักปืดก่อน แล้วก็สินำพอแถวลงไปพุ่นครับผม เอา ลองเบิ่งครับผม ครับผมพี่น้อง กะ ว่ามีหยังเกิดขึ้นเลยครับผมนกป่าบ่สู่ครับผม พอแถวก็เมื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> เมื่อยย่างแล้วก็สิขอตัวกลับ
หลายอยู่นกไปน้ำสายนี่ออกไปนี่หลาย
ครับ พอแถวเพิ่นว่านก ว่าก็บ่ค่อยจะขันปานใดนกตัวเพิ่นเป็นหยังบ่มื้อนี้
เออ สวยมาจังหน่อย
ครับ
อันเฮามาแต่เช้า
ก็เลย ว่าสิกลับก่อนว่าซั่นพอแถวก็ได้ก็อำลาพาจากกันเท่านี้แหละครับผมสำหรับผมกับพ่อแถวครับผม ยับมาอีกหมายครับพี่น้อง ติดปลาได้ครับผม ทั้งนั้นเป็นเดินไถนาครับผม เหมาะขนาดเลยแต่ว่าจะสิหาต้นไทรได้บ่พี่น้องตอนนี้เอานกเจ้า เอ่อบิ๊กโจ๊กมาพักครับผม เหมาะอยู่ครับทำเลแต่ว่าต้นไทรจักสิเป็นจังได มันจะต้นสูงๆพูนครับผม ต้นมะขามใหญ่มัน ตอนนี้นกพาดเนี่ยครับต้นเนี่ย ที่จะไล่ไปยางยานี่ เอาจังไดก็สิหาต้นไทรมันได้แหละครับผมพี่น้อง พักเจ้าบิ๊กโจ๊กเจ้าบึดคนครับ ตอนนี้เจ้าของหน้ามานั่งลุ้นน้ำครับพี่น้อง เจ้าบิ๊กโจ๊กคุณไส้คุณนะครับนกป่าเขาแล้วครับผมเขาร่วมแล้วแต่ว่าอยู่ปลายไม้แห้งด้านบนครับผม สียอมลงมาป่ะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องปิดเกมแล้วครับผมบิ๊กโจ๊กจัดแล้วครับผม ฟังเสียงเขาเนี่ยลั่นเปี้ยบนึง กำลังสิตั้งกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมว่าท่านครับ <laughs> เอ้ยเรียบร้อยครับผมเอ้าเดี๋ยวผมพาเข้าไปลงน้ำกันไปเบิ่งหน้าตาต้นโตเฉลยน้ำกันครับผม ไปครับพี่น้อง เข้าไปลงน้ำกันครับผม เดี๋ยวผมตัดภาพไปฮอดใต้ต้นแล้วนะครับเด้อ ฮอดใต้ต้นแล้วครับพี่น้อง คุณใส่หุ่นดีตับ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 อยู่ เรียบร้อยครับผม นี่ครับพี่น้องใส่ไว้นี่ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเอาลงมาข้างล่างครับ นี่ครับผมลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับต้นไส้กระได ก็น้องหัวผาเจ้า บิ๊กโจ๊กไว้ครับเพราะว่าเป็นนกดิ้นครับผมพี่น้อง นี่ครับผมหน้าตาเฉลยเหมือนกัน เป็นนกเสียงกลางห้องหองเลยครับเสียงม้วนมวนครับพี่น้อง ไล่ข้อเม็ดน้อยๆสนิทสนับปีกที่ยิบเลย โอ้งามงาม เป็นนกโคกครับผม นกโคก ให้หน้าเขาเหลืองเพิ่นสีหวงในยักน้อยครับผมคุณให้นั่น นี่ครับนกโคกทางฝั่งนี้เป็นป้าอ้อย คุณครับเจ้าของหน้าก็ได้มันหลุดน้ำแล้วก็ไปแล้ว เอาเดี๋ยวผมสิ เอาไปปลดอยู่รถพุ่นละครับพี่น้องจะได้ก็ได้ ก็สิขอโอกาสปิดคลิปนี้เลยครับผมพี่น้อง ถือว่า หลังจากเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผมที่มาตอนนกกับพ่อแถวครับผมก็หลังจากที่แยกทางกันครับพ่อแถวเพิ่นเมื่อย ก็อายุแปดสิบกว่าแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เข้าไปพักผ่อนครับผมผมก็ได้มาต่อผู้เดียวครับ ก็ระหว่างทางกลับนี่แหละครับพี่น้องก็มาแล้วครับบิ๊กโจ๊กแต้มที่สี่ของเพิ่นแล้วครับนี่ตั้งแต่ย้ายค่ายมานี่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ละน้องไปก่อนครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จากกันด้วยภาพนี้นะครับผม สวัสดีครับ